สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนวิชานะคะ ดิฉันนุ่นกันนิกา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นร้อนแรงในโลกการศึกษานะคะ เกี่ยวกับหัวข้อของเมืองแห่งการเรียนรู้ที่กำลังเป็นข้อถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะคะ ว่ารูปแบบการเรียนของโรงเรียนเลยสว่างวิทยาคมเนี่ยมันเหมาะสมกับคำคำนี้จริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องมาจากนักเรียนหลายคนมากนะคะ ที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษสี่ท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ เริ่มต้นกันที่คุณครูคัทยานัทตระกูลกตะศิลา หัวหน้าฝ่ายงานบริหารวิชาการค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณครูปานิสลาอัธโนครูผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษจากโรงเรียนเลยสว่างวิทยาคมค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็มาทางฝั่งทางนี้บ้างนะคะ ก็จะเป็น น้องวิสานะคะ แล้วก็น้องพัดค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ น้องวิสามีเรื่องที่ไม่พอใจไม่เข้าใจอะไรที่อยากจะร้องเรียนคะ วันนี้มีโอกาสได้สอบถามคุณครูแล้วเชิญเลยค่ะ
คือผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมต้องพยายามให้ผมคิด และทำกิจกรรมนู่นนี่มากมายทั้งที่ปกติแล้วพวกผมก็นั่งฟังคุณครูพูดนี้มันก็สบายอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
<coughs> รวมถึงว่าบางครั้งไอ้นักเรียนบางคนเนี่ยจะชอบการเรียนแบบบรรยายมากกว่าครับ
อืม เป็นเรื่องที่นักเรียนเดือดร้อนกันเลยใช่ไหมคะ
ครับผมเดือดร้อนมากครับ
ค่ะ งั้นคงต้องให้คุณครูคัทยานัทนะคะ เป็นผู้ตอบคำถามนี้แล้วล่ะค่ะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าหลักสูตรของทางโรงเรียนเลยสว่างวิทยาคมเนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะโรงเรียนของเรานะคะก็ได้มีความพยายามที่จะ ปรับปรุงนะคะรูปแบบการเรียนให้เหมาะสมนะคะกับยุคกับสมัยนะคะโดยที่จะเน้นให้เด็กนักเรียนทักษะในการคิดวิเคราะห์ นะคะแล้วก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะแต่ก็เข้าใจนะคะว่านักเรียนบางคนบางกลุ่มนะคะอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะอย่างโรงเรียนของเรานะคะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะในการ พัฒนาทักษะอาชีพนะคะโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าโดยรอบชุมชนของเรานะคะก็จะเน้นการทำการเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเรานะคะก็จะได้มีรูปแบบนะคะการเรียน ที่เน้นด้วยการฝึกปฏิบัติจริงนะคะทำเองทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้วิธีทำนะคะเรียนรู้วิธีแก้ปัญหาแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเรา ต้องฝึกนะคะให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะต่อยอดพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือความคิดเห็นจากทางฝั่งของคุณครูนะคะ
คืออีกปัญหาหนึ่งที่ผมพบเจอด้วยตัวเองนะครับก็คือ นักเรียนบางคนจะมีความ รู้สึกกดดันจากกิจกรรม Active Learning และรวมถึงการกลัวที่จะตอบคำถามผิด และก็แล้วก็กลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มเพื่อนๆนะครับ
ค่ะเออนั่นสินะคะ ถ้าเจอปัญหานี้ในห้องเรียนคุณครูปณิสรามีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะ
ค่ะในฐานะความเป็นครูเองนะคะเราก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้หลายแบบนะคะอย่างแรกเลยนะคะคุณครูก็จะสร้างบรรยากาศนะคะที่ปลอดภัยนะคะอ่าแล้วก็เน้นย้ำกับนักเรียนทุกคนนะคะว่านะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนะคะกล้าคิดกล้าตอบนะคะไม่มีคำตอบไหนถูกหรือผิดนะคะและเน้นย้ำนะคะว่าเป้าหมายการจัดกิจกรรม Active Learning ของพวกเราก็คือนะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะได้ฝึกการคิดและวิเคราะห์นะคะอย่างต่อมานะคะคุณครูก็จะปรับกิจกรรม Active Learning ให้เหมาะสมกับผู้เรียนนะคะเลือกใช้กิจกรรมที่หลากหลายนะคะเหมาะสมกับระดับของนักเรียนนะคะและเหมาะสมกับความสนใจของผู้เรียนด้วยนะคะและประการต่อมาสนับสนุนและให้คำแนะนำแก่นักเรียนนะคะสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนนะคะและให้กำลังใจนะคะกับนักเรียนที่อาจจะยังไม่กล้าแสดง การความสามารถนะคะออกมานะคะอาอาจจะต้องช่วยเหลือนะคะและให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอนะคะหลังจากจบกิจกรรมนะคะต่อมานะคะข้อที่สี่นะคะการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนนะคะและการสื่อสารของนักเรียนเองนะคะคุณครูก็จะฝึกให้นักเรียนนะคะตั้งคำถามคิดวิเคราะห์นะคะและหาข้อสรุปนะคะให้นักเรียนนะคะได้ฝึกนะคะการฟังอย่างตั้งใจด้วยนะคะเพื่อการสื่อสารของตัวนักเรียนเองนะคะ
แล้วทางโรงเรียนเลยสว่างเนี่ยค่ะมีแนวทางอะไรบ้างคะที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางนักเรียนแล้วก็ทางผู้ปกครองอะค่ะ
ค่ะก็ทางโรงเรียนของเรานะคะก็มีความพยายามนะคะที่จะปรับปรุงอยู่เสมอนะคะ ทั้งมีการจัดอบรมให้ครูนะคะมีความเข้าใจในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ๆที่หลากหลายนะคะพัฒนาสื่ออุปกรณ์การสอนนะคะที่สำคัญเลยนะคะก็คือเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบนะคะกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้เคลียร์ทุกประเด็นไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการโหนวิชานะคะ ได้ทางช่องทางเพจ Facebook ของโรงเรียนเลยสว่างวิทยาคมนะคะ แล้วก็ทาง YouTube โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันนุ่นกันนิกานะคะ และทีมงานทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ